Hello everybody สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลนะครับ การ์ตูน ของสะสมครับ ตุตัน ราคาก็หลายบาทอยู่ครับท่านผู้ชม ชั้นบนก็มีอีก ชั้นบนก็มีนะครับ ชั้นบนก็มีโมกุล
แล้วถ้าถ่ายรูปมันมีทันนะ
ชั้นบนนี่มีโมกุล
ถ่ายแล้วเหรอ
โงกุลนะครับท่านผู้ชม ชั้นนี้ หนังสือการ์ตูน น้อง น้อง ยิ้มหน่อย เก่งอ่ะสุดหล่อ นาโจทำคลิปนี่ แล้วก็อีกหนึ่ง